I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ทัวร์จะลงไหมเจเจโอโคชาแนะเหตุผลที่ซาลาห์ควรชิ่งลิเวอร์พูลซบบาร์เซโลนา นักข่าวชาวสเปนอ้างว่าโมซาลาห์ได้กระซิบบอกเขาด้วยตนเองนะครับว่าเขาไม่มีความสุขที่ลิเวอร์พูลและอยากย้ายออกจากทีม ไม่มีความสุขจริงๆหรือสื่อกำลังเสียม รายงานข่าวล่าสุดจากนักข่าวชาวสเปนอีกแล้วนะฮะโดยอ้างว่าโมซาลาห์ได้ยืนยันกับเขาด้วยตนเองว่าตัวเขานั้นไม่มีความสุขที่ลิเวอร์พูลและต้องการย้ายออกจากทีมไปยังสโมสรใหม่ที่เหมาะสมกับเขาโดยคำพูดของนักข่าวรายนี้ได้พูดในรายการให้สัมภาษณ์สดกับเครือข่ายของทีวีของอียิปต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทางด้านเอดูโด คานาโกนะฮะนักข่าวจากอาร์ตก็ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตนเองว่าเขาเคยสัมภาษณ์โมเมดซาลาห์เมื่อปีที่แล้วและเขาก็ได้มอบเทปถอดเสียงอันนี้ให้กับรายการ All Time Sport ซึ่งเป็นเครือข่ายออกอากาศนอกกรุงไคโรโดยประเด็นในเทปนะฮะถอดเสียงนั้นก็คือนักข่าวรายนี้ได้พูดถึงหลังบทสัมภาษณ์ไว้ว่า โมซาลาห์ยืนยันกับตัวของเขาด้วยตนเองแล้วนะครับว่าเขาไม่มีความสุขที่ลิเวอร์พูลโดยไม่ได้เป็นคำพูดที่เป็นเสียงจากปากของซาลาห์อยู่ในเทปถอดเสียงนี้ด้วยนักข่าวรายนี้ก็พูดต่อไปอีกนะครับว่าเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาน่าจะเป็นสโมสรที่เหมาะสมกับเขามากกว่า ส่วนทางด้านเจเจโอโกชาอดีตนักเตะโบลตันก็ได้พูดถึงโมซาลาห์ในรายการ All Time Sport เช่นเดียวกันเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมาว่า โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าโมซาลาห์น่าจะเหมาะสมกับการย้ายไปเล่นที่บาร์เซโลนามากกว่าที่จะทนอยู่ลิเวอร์พูลหากตัวของเขานั้นไม่มีความสุขกับทีมและผลงานของเขานั้นเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลกเลยว่าเขานั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนและเขาสามารถเล่นให้กับทีมไหนก็ได้บนโลกใบนี้แม้ผลงานของเขาจะทำได้ยอดเยี่ยมที่ลิเวอร์พูล แต่หลายคนก็สงสัยว่าสิ่งที่เขาทำในตอนนี้นั้นเขามีความสุขจริงหรือไม่ ซาลาห์ถือเป็นดาวเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมชาติอียิปต์ในเวลานี้และมันจะเป็นประโยชน์ต่อสื่อทั้งในบ้านเกิดของเขาและในสเปนถ้าหากเขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปสู่เรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาในอนาคตอันไกลนี้ โดยฤดูกาลนี้โมซาลาห์ในวัย 28 ปีนะครับทำประตูไปแล้ว 24 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากทั้งหมด 35 เกมที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้โดยประตูรวมทั้งหมดเขากับลิเวอร์พูลคือ 118 ประตูจากการลงสนาม 187 นัดนับตั้งแต่ตัวเขาย้ายมาจากโรม่าในปี 2017 และการที่สโมสรลิเวอร์พูลกำลังฟอร์มแย่อยู่ในเวลานี้และทีมกำลังดิ้นรนนะครับเพื่อให้จบอันดับที่ 4 ให้ดีที่สุดแต่ฟอร์มการเล่นของการถล่มประตูของซาลาห์ก็ไม่ได้ตกลงไป ตามฟอร์มการเล่นของทีมในเวลานี้แม้ว่าก่อนหน้านี้โมซาลาห์จะได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาว่าเขายังคงมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูลและอนาคตของเขานั้นคือสโมสรเป็นผู้กำหนดซึ่งทางเจเจโอโกชาก็มองว่าคำพูดของโมซาลาห์ในตอนนั้นเป็นเพียงแค่การลดกระแสเท่านั้นแต่ในใจลึกๆจริงๆแล้วเขาอาจจะกำลังอึดอัดอยู่กับทางลิเวอร์พูลก็มีความเป็นไปได้ ก็ถือว่าเป็นข่าวเสี้ยมนะฮะและเป็นความพยายามของสื่อสเปนอย่างอาร์ตอีกแล้วนะครับที่ณตอนนี้พวกเขาก็ได้จับมือกับทางสื่อท้องถิ่นในอียิปต์เพื่อสร้างกระแสข่าวนี้ขึ้นมาว่าซาลาห์นั้นไม่มีความสุขกับลิเวอร์พูลและต้องการย้ายทีมโดยสำหรับตัวแอดมินแมงโชเองนะฮะก็เชื่อว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงและไม่ควรไปให้ราคานะครับเอามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆครับ The Kop ไม่ปลื้มซูเปอร์คอมทำนายลิเวอร์พูลจะหลุดท็อปโฟร์ แฟนหงมีเสียวลิเวอร์พูลครับคงต้องอกสั่นขวัญหายอีกครั้งเมื่อซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำการทำนายอันดับหลังจบฤดูกาลนี้โดยเดอะเรดจบอันดับที่ 5 และทำให้พวกเขาต้องหล่นไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกขณะที่แชมป์เป็นของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลครับก็ยังคงไม่ปลื้มกับการคาดการณ์ว่าหงแดงหลุดตำแหน่งท็อปโฟร์ขณะที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์จะบังอาจคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบฤดูกาล 2020-2021 จากการทำนายของซูเปอร์คอม สถานการณ์ปัจจุบันของเดอะเรดค่อนข้างน่าผิดหวังเมื่อพวกเขารั้งอันดับที่ 6 โดยแพ้ในเกมลีก 4 แมตช์ติดต่อกันพร้อมกับเสียไปถึง 10 ประตูโดยในเวลานี้ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปตามหลังเรือใบสีฟ้าถึง 19 คะแนนและเป็นรองเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่ 4 อยู่ถึง 5 แต้ม จากการคำนวณซูเปอร์คอมนะครับระบุว่ายอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์จะจบฤดูกาลในอันดับที่ 5 ส่งผลให้พวกเขาต้องไปเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในซีซั่นหน้าหากพวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลนี้ ขณะที่ทีมอันดับ 4 คาดว่าน่าจะเป็นสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนับตั้งแต่พวกเขาได้โทมัส ทูเคิลเข้ามากุมเหงียนแทนแฟรงค์แลมพาร์ดโดยเวลานี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นตลอด 8 เกมทุกรายการส่วนแชมป์ยกให้กับแมนซิตี้ซึ่งทำผลงานสุดน่าเหลือเชื่อด้วยการเก็บชัยชนะ 19 แมตช์ติดต่อกันในทุกรายการที่สำคัญเรือใบสีฟ้ายังมีลุ้นแชมป์อีก 3 รายการได้แก่เอฟเอคัพซึ่งเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศและศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมานะครับโดยพวกเขาจะจบอันดับที่ 2 ส่วนเลสเตอร์ซิตี้จะคว้าอันดับที่ 3 ส่งผลให้พวกเขาได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยโตสุดของยุโรปขณะที่เวสต์แฮมซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับที่ 4 แต่สุดท้ายแล้วจะจบอันดับที่ 6 โดยเหนือกว่าท็อตแนมสเปอร์เอเวอร์ตันและแอสตันวิลล่าสำหรับสโมสรที่โบกมือลาลีกสูงสุดเมืองพรีเมียร์ลีกก็หนีไม่พ้นจากการที่มีการคาดการณ์เอาไว้ตั้งแต่แรกนั่นก็คือเจ้าสัวน้อยฟูลแลมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและดับคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่จะได้อันดับบ๊วยของตารางคะแนนลีกนะฮะโอ้โห คือฟันธงแนวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นายใหญ่เปรสตันชมเชฟฟันเดอร์เบิร์กลงเต็มเกมช่วยทีมเก็บคลีนชีตอเล็กซ์นิวนะฮะนายใหญ่ของเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษประทับใจฟอร์มการเล่นของเชฟฟันเดอร์เบิร์กกองหลังดาวรุ่งชาวดัตช์ที่ยืมตัวมาจากลิเวอร์พูล ฟันเดอร์เบิร์กนะครับได้ลงเล่นเต็มเกมครั้งแรกในเกมที่เปรสตันเสมอกับ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แบบไร้สกอร์ในเกมลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยหลังเกมนะฮะนิวส์ก็ได้พูดถึงกองหลังที่ยืมมาจากลิเวอร์พูลว่าดีเยี่ยมมันยุติธรรมแล้วกับผลที่ออกมาพวกเราทำในสิ่งที่ถูกต้องในวันนี้ พวกเรารู้ว่าเชฟทำได้ดีมากๆเขาไปกับบอลได้ดีเขาคล่องและเขาก็ทำให้เรามีเกมที่ดีในเรื่องการป้องกันลูกครอสในกรอบเขตโทษด้วย ผมคิดว่าเขามีผลงานที่ดีในเกมนี้เลยนะครับเขาแข็งแกร่งจริงๆเกมรับเขาก็แข็งแกร่งยามมีบอลเขาก็แข็งแกร่งเขาเป็นนักเตะที่ดีและกับเกมแรกให้กับไม่ว่าสโมสรไหนๆคุณก็ย่อมต้องใช้เวลาในการปรับตัว เพราะว่าในค่ำคืนนี้แฟนๆมากมายจับตาดูเขาและหวังว่าเขาสามารถรักษาสิ่งนั้นต่อไปเพราะว่าผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆเขาลงเล่นในเกมฟุตบอลแบบผู้ใหญ่มาตั้งแต่อายุ 16 ปีแน่นอนว่าเขามีความมั่นใจผมคิดว่าเขาเชื่อมั่นความสามารถของตัวเอง ทางรอดเดียวนิโคแน่3ประสานต้นทำยังไงเพื่อช่วยลิเวอร์พูลลุ้นท็อปโฟร์ สตีฟนิโคตำนานแบ็คขวาของลิเวอร์พูลออกโรงให้คำแนะนำแก่ทีมรักของเขาถ้ายังอยากจบฤดูกาลนี้ด้วยอันดับท็อปโฟร์แล้วก็สามประสานในน่าจะต้องกลับมาระเบิดฟอร์มเทพให้ได้อีกครั้งโดยด่วน ถึงแม้ลิเวอร์พูลฟอร์มจะห่วยจนน่าใจหายนะครับแต่บอลทุกสำนักอังกฤษก็ยืนยันว่าพวกเขาจะจบฤดูกาลนี้ด้วยท็อปโฟร์ได้เหมือนกัน ฉะนั้นเราไม่ควรมองข้ามจุดนี้เด็ดขาดเจ้าตีนโตกล่าวกับ ESPN Sport คำถามก็คือแล้วพวกเขาต้องทำยังไงเพื่อกู้วิกฤตให้ได้ก่อนที่จะสายเกินแก้ครับแนะนำเดียวที่ผมสามารถบอกได้ก็คือ3ประสานในแดนนั้นอย่างซาลาห์มาเน่เฟอร์มิโนต้องรีบคืนฟอร์มเก่งเดี๋ยวนี้ไม่มีการผลัดวันประกันพรุ่งอีกแล้ว ในเมื่อแนวรับไม่สามารถฝากความหวังอะไรได้อีกแล้ว3แข้งดาวดังที่ว่ากันว่าจึงต้องกล้าหาญมากพอที่จะต้องแบกอนาคตของทีมเอาไว้ร่วมกันซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะกลับมาได้จริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จก็เตรียมใจไว้เลยลิเวอร์พูลอดไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนฉะนั้นต้องรีบกลับมาเร็วๆสำหรับ3ประสานนะครับโอ้ยฝ่าวมาในสู นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.